Atawan จะไปไหนครับเนี่ยวันนี้
เล่น รถคีย์บอร์ด
ฮะ
รถคีย์บอร์ด
เฮ้ยมีอะไรด้วยเนี่ย นี่เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
รถคีย์บอร์ด
สเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ด
แล้วหนูไปไหนเนี่ยวันเนี้ย
ไปโรงเรียนเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นนี่
ไปโรงเรียนเหรอ เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นนะ
ครับ
โอเควันนี้ Atawan จะไปโรงเรียนนะครับ หันมาสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้จะไปไหน
ไปโรงเรียนครับ
ดูกันนะครับสเก็ตบอร์ดนี่ อ๋อน้อง Atawan จะไปไหนครับเนี่ย
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนเหรอครับไปด้วยรถอะไรอ่ะ
แล้ว
นี่เหรอ
น้องนี่ อืม
อืมขับเองได้ไหมเนี่ย ขับเองได้ไหมเนี่ย
ไม่เอาอย่าล้มอย่าล้มเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวล้มเหรอ
จะให้ผู้ใหญ่
ให้ผู้
ผู้ใหญ่จับให้
เอาผู้ใหญ่จับให้อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนกันนะครับ เราจะไปส่ง Atawan ที่โรงเรียนอย่าเพิ่งขึ้นลูกเดี๋ยวล้ม มาให้เอก่อน ครับจะไปโรงเรียนกันแล้ว Atawan จะไปโรงเรียนนะครับดูกันนี่ดูกันหน่อย Atawan ถึงโรงเรียนแล้วครับ
ไปปะไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนมา มาเร็ว ไป ไปเรียนขึ้นห้องเร็ว มาเร็วเดินมา วันนี้เลิกเรียนกี่โมงครับเนี่ย
สองโมงครับ
สองโมงเหรอ
สองโมงแล้วไป ไปตรงอยู่ห้าโมงแล้วครับ
ให้ใครมารับ
เอครับ
เอมารับเหรอ
สัตว์ เอเป็น ไอต้องมารับที่ไหน ไม่ต้องมารับใครอะครับ ไปปะ
ไป ขึ้นทางไหนขึ้นทางนี้
เอคนเดียวส้มนะ
นี่ ลูกศรขึ้นทางนี้
อ้าวผิดไป มา
แล้วเหรอครับ บ๊ายบาย นี่ นี่ครับ ภารกิจตอนเช้าของผม ส่งลูกไปเรียนก็เรียบร้อยแล้ว วันนี้ แค่ส่งลูกมาเรียนครับ